ให้ทางลูกค้าโหลดแอปพลิเคชัน Wongnai ลงบนมือถือ และเลือกหัวข้อโปรไฟล์ เลือก Sign up or Login เพื่อสมัครเป็นสมาชิกของแอปพลิเคชัน Wongnai หลังจากสมัครหรือล็อกอินเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Home จากนั้นให้พิมพ์ค้นหาร้านค้าของเราบน Wongnai กดเข้าไปยังร้านค้าของเราเมื่อค้นหาเจอบน Wongnai แล้ว จากนั้นเลื่อนลงมาในหัวข้อโปรโมชั่นสะสมแต้ม และเลือกหัวข้อสมัครเป็นสมาชิกและกดยืนยัน